ถ้าจะติดต่อซื้อ Coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า และฟีฟ่าสิบหก ติดต่อได้ที่เพจฟีฟ่าสิบห้า Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ แอท Store Top Up หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มาก็อย่างที่รู้ๆครับว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปตีบวกบ่อยมากนักครับ และครั้งนี้บวกเก้า Oscar ครับ จริงๆชะตากรรมก็อาจจะเดากันไม่ยากครับ แต่ก็ไม่แน่ครับชีวิตนี้ ไหนๆก็ไหนๆครับ ก็เอาจริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่จิ้นนี้ครับ ก็โดนลิฟพลังแฝงด้วยจริงพลังแฝงมีแค่อย่างเดียวครับ โอเคหนึ่งครั้ง สิบสามครั้งนะ สอง สิบสามวันเกิดผม สาม สี่ ห้าคือไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกัน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม ไม่รู้ว่าทำทำไม Oscar เออ บายครับ สาม